ตอนที่ แปดสิบสาม ปอเนาะพ่อมิ่งตอนที่สอง
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัทการัน มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ชุมชนที่โครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น ได้เข้าไปศึกษาวิจัยชุมชนบ้านพ่อมิ่ง อำเภอปะนะเระ จังหวัดปัตตานีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อตอนที่ผ่านมา เราได้รู้จักกับโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่ง หรือปอเนาะพ่อมิ่งกันไปแล้วนะคะ ว่าเป็นปอเนาะที่เก่าแก่ อายุเกือบ ห้าสิบ ปี เป็นปอเนาะที่ให้นักเรียนพักประจำตลอดระยะเวลาที่เรียน ตามแบบฉบับของปอเนาะที่คงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้ มีนักเรียนทั้งชายหญิงรวม สองพันห้าร้อย กว่าคน มีบาบออิบรอฮีมฮะ เป็นผู้รับใบอนุญาตและบริหารปอเนาะแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ปอเนาะพ่อมิ่งได้มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน ซึ่งมีส่วนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนมากมาย อย่างที่เราได้เล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อตอนที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ฟังคะ แต่เมื่อปีที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นกับเด็กนักเรียนปอเนาะพ่อมิ่งค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร ร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน ผู้บริหารปอเนาะมีวิธีจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร เราไปฟังจากคุณมาริสาสมาแหหรือกะเราะ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่ง และบาบออิบรอฮีมฮะ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่ง เล่าให้เราฟังในเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เมื่อวานนี้เราฟังเสียงของบาบอพูดถึงความโดดเด่นของปอเนาะพ่อมิ่ง วันนี้กะเราจะสัมภาษณ์บาบอเกี่ยวกับเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นกับเด็กปอเนาะแห่งนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับเด็กปอเนาะ เพราะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดกับเด็กปอเนาะที่บริสุทธิ์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมา ขณะที่เด็กปอเนาะกำลังนั่งกินข้าวที่ร้านหน้าปอเนาะในเวลากลางคืนสักประมาณสามทุ่ม มีผู้ไม่หวังดีไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหน ได้กราดยิงเด็กปอเนาะทำให้เด็กปอเนาะได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนและเสียชีวิตอีกสองคนค่ะเราไปฟังเสียงของบาบออิบรอฮิมผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กปอเนาะในครั้งนี้ Apabila berlaku masalah ni lah jadi semasa learning tu, jadi pondok tu jadi tugah deh. Sebab budak pondok pun ada mati dalam berlaku ni. Baba boleh buka masalah masalah ni tu macam mana?
Masalah ni kalau kita tengok keadaan ni tak ada tugah dak. Budak tu kita tengok sebab orang Islam ni dia yakin, dia percaya kepada qada dan qadar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, Tuhan qada saya siap ada orang ni berlaku lagu ni lagu ni. Jadi masalah hak berlaku ni qada Tuhan, mudah-mudahan kata ini takdir pada Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada siapa dia nak, tak ada siapa dia nak lah, maknanya budak sekolah, amai hidup bedil budak sekolah, tapi ha, di hari ni ni kita tekan tangrat lah, kita tekan dari segi เจ้าหน้าที่ supaya dia tu boleh tolong cuai dule, tolong cuai masalah mati dah ni pun ha, tolong tengok wisuk, tolong tengok dulu kru lah นักเรียนเนี่ยtak siap jadi bahasa ni lah kerana pondok berkatop kadang-kadang naik tahrat kata ni. Ha, dengan orang hak ala pihak kata tak mah keadaan learning tu, orang pihak lagu tu. Kalau masalah budak sekolah, budak sama dia ni kata budak molek pendek di budak molek. Jadi walau bagaimanapun di hari ni saya dah hubung dengan pihak tak sendiri, pihak apa pun suruh tu dulu hai mak kun nak dulu hai ใกล้ชิด dan orang mai buat atau kita bedil budak sekolah ni bukan orang molek, orang tak molek, orang jahat. Ha, tapi nak tahu siapa dia tu wallahu a'lam lah. Dan kita tu harapannya dan kita bahasa tak ada kata apa kerana orang sini tu dia faham, orang Islam dia pergi saat ni, mana dia pergi dengan qada dan qadar pada Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada jadi kata apa perkara apa. Itu dia. Saya kau senda minta pergi kerja eh tu ke panah hawa jadi cing jadi bersungguh. Ha, jadi kalau kita buat bersungguh insya-Allah ในโลกนี้ไม่ไม่มีสิ่งที่แก้ไม่ได้แก้ได้ทั้งหมด Kata tak ada ada benda mustahil dunia ni, tak ada benda-benda tak boleh buat atas dunia ni. Macam mana kita nak buat tak saya buat, tu dia aja. Ha, sebab itulah kita minta uh, pihak rat dan juga pihak Ekachon, ha, kita pakai pakai ke lah. Jadi siapa kepada mana ni, dia rat nak lagu mana dia. We kena cut dah segala kata nak kita nak nak berubat dah, we tahu penyakit. Dia tahu penyakit dia berubat boleh. Jadi barulah bahasa aman. Ni kalau kita tengok keadaan ni, tak munasabah lah siapa budak pondok ni, orang budak bedil dalam pondok ni, jadi sebab dalam pondok tepi pondok dah dalam luar, tapi sebab kata ha mai malai mai apa ni, ha tak ada siapa negeri mana merasa tak ada benda lagu ni. Tak ada. Ha, sebab itulah kita kena bakat jadi siapalah.
ค่ะนั่นคือเสียงของบาบอที่ให้สัมภาษณ์เป็นภาษามาลายู ซึ่งบาบอได้ตอบปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ว่าคือพูดถึงว่ากระทบไม่เท่าไหร่เนื่องจากว่าอิสลามนั้นเรายึดหลักกอดอดันกอดาก็คือกฎกำหนดสภาวะการความตายนั้นเราหนีไม่พ้นถึงเวลาเราก็ต้องตายเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาเด็กถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ที่ปอเนาะอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ต้องตายเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี่ยบาบอไม่เศร้าเท่าไหร่แต่ถ้าเรามาคิดดูอย่างลึกๆเด็กปอเนาะซึ่งเป็นเด็กที่บริสุทธิ์เขาไม่ผิดอะไร เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาอยู่ๆเขาก็โดนยิงและคนที่มายิงเขานั่นบาบอบอกตรงๆว่าเขาเรียกว่าคนไม่ดีเพราะถ้าคนดีจะมาทำคนดีไม่ได้คนที่จะยิงได้ก็คือคนไม่ดีเท่านั้นเองเพราะนั้นในเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ปกครองของเด็กเองเขาก็ยอมรับเขาก็รับได้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กมุสลิมเราทุกคนนั้นเราจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์เราจะต้องมีสมาธิเราจะต้องมีสติและก็เราจะต้องมีความอดทนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองกับเพื่อนบ้านหรือถึงแม้ว่าคนต่างศาสนาเราจะต้องยอมรับและก็น้อมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์ให้เกิดอัลลอฮ์ก็ให้ตายเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้บาบอบอกว่าไม่กระทบเท่าไหร่เพราะแกเข้าใจและยิ่งเมื่อไปถึงผู้ปกครองผู้ปกครองก็เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สำหรับดิฉันในฐานะคนที่อยู่ในหมู่บ้านดิฉันขออวยพรให้ทุกๆคนที่มีปัญหาที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขอให้ทุกคนนั้นมีความอดทนพยายามเข้าหาอัลลอฮ์พยายามนึกถึงอัลลอฮ์ให้มากที่สุดเพราะนั้นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เรานั้นอยู่ได้ตลอดค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงของคุณมาริสาสมาแหหรือกะเราะนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งค่ะ ที่บอกให้เราทราบถึงสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียน โรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่ง หรือปอเนาะพ่อมิ่งค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความอดทนและการฝากชีวิตไว้กับพระเจ้า เพราะรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้เราเกิดและตาย เป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจ ภายใต้สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้สร้างความหวาดวิตก ให้แก่ครูและนักเรียนแต่อย่างใด ทุกคนยังคงศรัทธาและเชื่อในกฎกำหนดสภาวะการที่มาจากพระเจ้า นักเรียนทุกคนที่นี่ สองพันห้าร้อย กว่าคน จึงยังคงเรียนรู้สิ่งดีๆจากปอเนาะแห่งนี้อย่างมีความสุขค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไป เราจะไปฟังเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนปอเนาะพ่อมิ่ง ปอเนาะที่สร้างเยาวชนให้เป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรมและจริยธรรม จนผู้ที่จบการศึกษาจากปอเนาะแห่งนี้ หลายคนสามารถไปเรียนต่อระดับที่สูงขึ้นในต่างประเทศ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนาประเทศของเราค่ะ เราไปฟังเรื่องราวดีๆของปอเนาะจากประธานสภานักเรียนในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ดิฉันอัศรารัตการันและคุณมาริสาสมาแหนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง ที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้